เมล็ดข้าวไม่ว่าข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเมื่อนำมาโม่ให้ละเอียดก็จะได้เป็นแป้งข้าว ซึ่งนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้อีกนานาชนิด ทั้งที่เป็นตำรับไทยแท้ๆและที่รับมาจากวัฒนธรรมอื่นๆเส้นขนมจีนเส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บล้วนผลิตจากแป้งข้าว นอกจากใช้ทำอาหารคาว แป้งข้าวยังเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของขนมไทยนานาชนิด เพราะขนมไทยสมัยก่อนล้วนผลิตขึ้นจากส่วนผสมหลักเพียงสามอย่างคือแป้งข้าวน้ำตาลและมะพร้าว น้ำตาลอาจผลิตได้จากจันทน์ซึ่งก็คือช่อดอกของต้นตาลหรือจากอ้อย รวมทั้งจากจั่นมะพร้าวซึ่งล้วนเป็นพืชในท้องนา นอกจากนั้นมะพร้าวยังใช้ทำขนมได้ทั้งเนื้อมะพร้าวและน้ำกะทิที่คั้นจากเนื้อมะพร้าวขูดฝอย ส่วนผสมหลักของขนมไทยแต่ดั้งเดิมมีเพียงเท่านี้ เมื่อนำมาเติมผลไม้บ้างผสมธัญพืชอื่นบ้าง ตกแต่งรูปรสกลิ่นสีก็กลายเป็นขนมได้นานาชนิด นอกจากแป้งข้าวแล้ว ข้าวทั้งเมล็ดก็ใช้ปรุงเป็นขนมได้อร่อยหลากหลายไม่แพ้กัน ข้าวรวงอ่อนเมื่อเกี่ยวมาคั่วให้สุกหอมแล้วตำและฝัดหลายครั้งก็จะได้ข้าวเม่า ถ้านำข้าวเปลือกไปคั่วก็จะได้ข้าวตอก ส่วนข้าวหุงสุกที่เหลือสามารถนำไปตากแห้งกลายเป็นข้าวตัง ทั้งข้าวเม่าข้าวตอกและข้าวตัง สามารถนำไปทำเป็นขนมและอาหารทานเล่นได้หลายอย่าง เป็นผลลัพธ์จากความอุดมของผืนนา ผสานกับความคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์ของบรรพชน ขนมและอาหารจากเมล็ดข้าว นอกจากจะยังความชุ่มลิ้นชื่นคอในชีวิตประจำวันแล้ว หลายชนิดยังมีบทบาทในเทศกาลประเพณีหรือวาระโอกาสพิเศษต่างๆโดยมีคติความเชื่อแฝงเร้นอยู่เบื้องหลัง เหล่านี้คือมรดกจากบรรพชนที่สั่งสมความมั่งคั่งของเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยไว้ให้คนรุ่นต่อมา